สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวจากแนวทางของวันศุกร์ วันที่7จะเดือน11 2568จะมาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยเนาะสำหรับมื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อสุดท้ายเนาะสำหรับลาวพัฒนาของเราจะเจอกันอีกทีคือจันทร์หน้าจ้า สำหรับแนวทางคนที่5จะลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวของเฮาจ้า สำหรับแนวทาง ให้เด่น8แต่เด่น8วิ่ง8รูด8ฟัน8ตัวเดียวแขนจะสำหรับเม็ดเดียวสำหรับผล6ตัวเข้ามา7029 26โอ้โหสำหรับแนวทางของเราถือว่าผ่านไปเนาะเม็ดเดียวให้8 8บ่มาเนาะมีแต่2อย่างเดียวเลย2เดินดีคักเนาะ2ไหลยาวเลยสำหรับลาวพัฒนามาแนวนี้ก็จับทางยากไปบ่ได้คือกันแหละเนาะโอ้โห ยอมคัก21มา21 24 25 26 29มา เหลือ27 20 22 28เนาะอ่ะถ้าสิมาก็ขอมาให้ครบแล้วกัน เดินดีค่ะสำหรับลาวพัฒนาของเฮา2มีแต่2อย่างเดียวเลย2บน2ล่างกันเลยทีเดียวเนาะ29 26อีกวันที่5ค่ะ สำหรับ26ก็โตเก่าอีกต่างหากเด้อพี่น้อง วันที่3นี่คือ12 26มื้อนี้คือ29 26โอ้ยอมพระเจ้าจอร์จออกเลขได้แบบ สุดยอดเลยอีหลี สำหรับมื้อนี้ตามลุ้นกันต่อจากกับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวของเฮาเนาะ2คัก2แน่ สำหรับลาวพัฒนาลงให้2สูตรจ้ะสำหรับสูตรเม็ดเดียวให้เด่นวิ่งรูดตัวเดียวจ้ะแล้วก็สูตรเดิมสูตรหลักของเฮาเด่นวิ่งรูด2ตัวจ้ะสำหรับสูตรเดิมสูตรหลักของเฮาก็ถือว่าปังเนาะสำหรับถือว่าโอเคอยู่สำหรับสูตรเดิมสูตรหลักของเฮา วันที่5ถือว่าผ่านอยู่ มา92เนาะมา2ตัวล่างเต็มๆเลยทั้งล่างชุด6ตัวแล้วก็ล่างชุด4ตัวของเฮาเนาะ เปรียบเทียบกันเบิ่งได้จะลงให้2สูตรจะรู้ว่ามักสูตรใดก็ตามสูตรนั่นจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบมันจะมีตัวมักตัวชอบคอยตามจะบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจะแนวทาง เป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข้าแล้วก็มีหลุดเนาะจะวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันจะช่วงนี้ถ้าแนวทางมาแบบนี้ก็จับทางยากอยู่เด้อนี่พี่น้อง ไปบ่เป็นคือกันจะมีแต่2อย่างเดียวเลย สำหรับลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวมื้อนี้ให้เด่น4จ้ะ เด่น4วิ่ง4รูด4 ฟัน4จะใส่วิ่งใส่รูดถ้ามัก4ชอบ4วิ่งรูดได้จะจับให้เป็นแนวทาง8คู่จ้า4 5 46 47 48 49 40 41 42 สำหรับตัวเน้นจะสูตรเม็ดเดียวลาวพัฒนามื้อนี้เน้น 49 40 46 41 โอเค เรียบร้อยจะสำหรับลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวของเฮามื้อนี้ตามนี่เลยจะคอยมาปังๆเด้งๆตัวเน้นตัวจอละกันเนาะ ขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละค่ะเนาะจับเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะพี่น้องที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้รอจะเผื่อจะได้บ่พลาดแนวทางที่ลงให้จะแนวทางดีๆมีให้กันได้ ทุกวันจะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า